สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสุพรรณภูมิที่น่ารักของครูเบย์ทุกคนเลยค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์กับครูเบย์กันอีกแล้ว เมื่อวานเด็กๆทำงานกันได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม พร้อมที่จะเรียนเรื่องใหม่กับครูเบย์หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนั่งตัวตรง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องใหม่กันดีกว่าค่ะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียน นั่นก็คือเรื่องนี้เลย รอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพค่ะเด็กๆ ในทุกๆวันเด็กๆก็ต้องเจอผู้ช่วยของครูเบียร์ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ คุณครูจากสสวท นั่นเอง เดี๋ยวเราไปพบคุณครูกันก่อน แล้วกลับมาทำแบบฝึกหัดกับครูเบียร์ค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆฝึกทำแบบฝึกหัดกันทุกคนแล้วนะคะ เยี่ยมมากๆค่ะ เป็นเด็กดีกันทุกคนเลย วันนี้ครูขวัญจะพาเด็กๆไปรู้จักกับรอยขีด และใช้รอยขีด บันทึกข้อมูลสร้างเป็นแผนภูมิรูปภาพ จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และวันนี้ครูขวัญกำลังทำสำรวจข้อมูลวิธีการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนค่ะ เด็กๆมาช่วยครูขวัญบันทึกข้อมูลได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ นี่คือใบคำถามให้กรอกข้อมูลวิธีการเดินทางมาโรงเรียน มีอะไรบ้างคะ เดิน จักรยาน จักรยานยนต์ รถยนต์ และรถประจำทาง ครูขวัญจะบันทึกข้อมูลจากใบคำถามโดยใช้รอยขีดลงบนกระดานค่ะ ซึ่งรอยขีด1รอยขีดจะแทนจำนวนนักเรียน1คน ครูขวัญอยากให้เห็นชัดมากขึ้น ครูขวัญจะเขียนอย่างนี้นะคะ เมื่อเขียนรอยขีด4ขีดแล้ว รอยขีดที่5จะเขียนแบบนี้ค่ะ เพื่อความสะดวกต่อการนับ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มบันทึกข้อมูลกันนะคะ เดิน รถประจำทาง รถยนต์ รถยนต์ จักรยานยนต์ จักรยาน รถยนต์ จักรยานยนต์ จักรยานยนต์ รถประจำทาง รถยนต์ เดิน รถประจำทาง รถยนต์ รถประจำทาง จักรยานยนต์ เดิน รถยนต์ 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 จักรยานยนต์ รถประจำทาง จักรยาน จักรยาน เดิน เย้ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาอ่านข้อมูลรอยขีดพร้อมกันนะคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆเคยเห็นการบันทึกข้อมูลโดยใช้รอยขีดที่ไหนบ้างไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วิธีการนับคะแนนเลือกหัวหน้าห้อง เรามาอ่านข้อมูลจากการบันทึกกันนะคะ ใช้การเดินมี 1 2 3 4 4 คน ใช้รถจักรยานมี 1 2 3 มี 3 คน ใช้รถจักรยานยนต์มีกี่คนคะ เก่งมากค่ะ มี 5 คน เพราะเมื่อครบจำนวน 5 รอยขีดที่ 5 จะขีดแบบนี้ค่ะ แสดงให้ทราบว่าครบ 5 ต่อไปค่ะ เดินทางด้วยรถยนต์มีกี่คนคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 มี 8 คน เยี่ยมมากๆค่ะ สุดท้ายเดินทางด้วยรถประจำทางมีกี่คนคะ 5 คน เก่งมากเลย เมื่อได้อ่านข้อมูลนี้แล้ว เราไปทำอะไรกันต่อดีนะ ไปดูกันเลยค่ะ จากที่เราทำการบันทึกข้อมูลการเดินทาง โดยใช้รอยขีด ซึ่ง 1 รอยขีดจะแทนจำนวนนักเรียน 1 คน และ 5 รอยขีด แทนจำนวนนักเรียน 5 คน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะนำข้อมูลที่ได้ไปเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพกันค่ะ มาแล้ว แผนภูมิรูปภาพ แสดงจำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีต่างๆ มีทั้งหมดกี่วิธีคะ 5 วิธี ได้แก่ เดิน จักรยาน จักรยานยนต์ รถยนต์ รถประจำทาง ข้อกำหนดของแผนภูมินี้ว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ กำหนดให้รูปวงกลมสีเหลือง1รูป แทนจำนวนนักเรียน1คน ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการสอบถามนักเรียน มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนด้วยการเดิน 4 คน ดังนั้นเขียนรูปวงกลมสีเหลืองในช่องเดิน 4 รูป ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปช่วยกันตอบคำถามจากแผนภูมิรูปภาพกันนะคะ นักเรียนมาโรงเรียนโดยวิธีใดมากที่สุด รถยนต์ นักเรียนมาโรงเรียนโดยวิธีใดน้อยที่สุด รถจักรยาน นักเรียนมาโรงเรียนโดยรถที่มี2ล้อมีกี่คน 8 คน คิดอย่างไรคะ การเดินทางโดยรถที่มี2ล้อ ได้แก่ รถจักรยานกับรถจักรยานยนต์ ซึ่งมีรูปวงกลมสีเหลืองรวมกันได้ 8 รูป คำถามต่อไปค่ะ นักเรียนมาโรงเรียนโดยรถที่มีเครื่องยนต์มีกี่คน 18 คน คิดอย่างไรคะ การเดินทางโดยรถที่มีเครื่องยนต์ได้แก่ รถจักรยานยนต์ รถยนต์ และรถประจำทาง ซึ่งนับรูปวงกลมสีเหลืองรวมกันแล้วได้ 18 รูป นักเรียน 3 คนมาโรงเรียนโดยวิธีใดคะ รถจักรยาน คิดอย่างไรคะ มองหาช่องที่มีรูปวงกลมสีเหลือง 3 รูป นั่นคือ ช่องรถจักรยาน คำถามถัดไปกันเลยนะคะ นักเรียนมาโรงเรียนโดยรถจักรยาน น้อยกว่ามาโรงเรียนโดยรถยนต์กี่คน 5 คน เก่งมากค่ะ เด็กๆมีวิธีการคิดอย่างไรคะ อ๋อ ดูที่ช่องรถจักรยาน และไปดูที่ช่องรถยนต์ จะเห็นว่ารูปวงกลมสีเหลืองของรถจักรยานน้อยกว่ารถยนต์อยู่ 5 รูป ซึ่งเท่ากับจำนวนนักเรียน 5 คนนั่นเอง คำถามต่อไปเลยนะคะ นักเรียนมาโรงเรียนโดยวิธีใดเท่ากับมาโรงเรียนโดยรถประจำทาง รถจักรยานยนต์ แล้วก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถามว่ามีนักเรียนเดินมาโรงเรียนเพิ่มอีกกี่คน จึงจะเท่ากับนักเรียนที่นั่งรถประจำทาง คำถามนี้เด็กๆตอบได้ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากดูที่ช่องเดิน จากนั้นไปดูที่ช่องรถประจำทาง และจะเห็นว่าในช่องเดินต้องเพิ่มรูปวงกลมสีเหลืองอีกกี่รูป จึงจะมีรูปวงกลมสีเหลืองเท่ากับช่องรถประจำทาง 1 รูป ดังนั้นถ้ามีนักเรียนเดินมาโรงเรียนเพิ่มอีก1คน จะเท่ากับนักเรียนที่มาโดยรถประจำทาง เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเก่งแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ งานเลี้ยงปีใหม่ ครูสำรวจจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่ทำในงานปีใหม่มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ ตักบาตร แสดงบนเวที
และจับสลาก
ครูใช้อะไรในการบันทึกแทนจำนวนนักเรียนคะ รอยขีด ซึ่ง1รอยขีดแทนจำนวนนักเรียนกี่คน 1 คน แต่ ยังมีช่องว่างอยู่ เรามาช่วยกันเติมได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ กิจกรรมตักบาตรมีจำนวนนักเรียนเท่าไหร่ 12 คน กิจกรรมแสดงบนเวทีมีจำนวนนักเรียนเข้าร่วม 9 คน มีรอยขีดแล้วกี่ขีดคะ 5 ขีด ดังนั้นต้องขีดรอยขีดอีกกี่ขีดคะ 4 ขีด รู้ได้อย่างไรคะ เพราะมีแล้ว 5 ขีด ต้องเขียนอีก 4 ขีด จึงจะครบ 9 ขีด กิจกรรม
จับสลาก
มีจำนวนนักเรียนเข้าร่วม 15 คน ดังนั้นต้องขีดรอยขีดเพิ่มได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนได้แบบนี้ และจากข้อมูลข้างต้น สามารถนำเสนอเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ค่ะ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ โดยกำหนดให้รูปหน้ายิ้ม1รูป แทนจำนวนนักเรียน1คน จากข้อมูลที่ครูบันทึก มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตักบาตร 12 คน แสดงว่าในช่องตักบาตรจะมีรูปหน้ายิ้มทั้งหมดกี่รูปคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องมีรูปหน้ายิ้ม 12 รูป เก่งมากค่ะ เราไปตอบคำถามจากแผนภูมิรูปภาพที่ได้ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของเด็กๆกันนะคะ หากเด็กๆตอบถูกก็จะได้รางวัลเป็นของขวัญข้อละ1กล่อง โดยมีคำถามด้วยกันทั้งหมด 3 คำถามค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเด็กๆจะได้ของขวัญไปทั้งหมดกี่กล่อง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 นักเรียนนำของขวัญ
จับสลาก
กี่คนคะ 15 คน รู้ได้อย่างไรคะ มีรูปหน้ายิ้มในช่อง
จับสลาก
15 รูป เก่งมากค่ะ รับของขวัญไปเลย 1 กล่อง คำถามข้อที่ 2 นักเรียนร่วมจับสลากมากกว่าร่วมแสดงบนเวทีกี่คน เด็กๆจะตอบได้ไหมนะ กี่คนคะ 6 คน คิดได้อย่างไร เปรียบเทียบจำนวนรูปหน้ายิ้มในช่องจับสลากกับช่องแสดงบนเวที เก่งมากค่ะ รับของขวัญไปเลยอีก1กล่อง รวมเป็น2กล่องแล้วนะคะ และข้อสุดท้าย ถามว่าถ้ามีนักเรียนร่วมจับสลากอีก3คน จะทำให้มีนักเรียนร่วมจับสลากทั้งหมดกี่คน 18 คน คิดอย่างไรคะ มีนักเรียนร่วมจับสลากอยู่แล้ว 15 คน เพิ่มอีก3คน เป็น 18 คน ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ วันนี้เด็กๆได้ของขวัญไปทั้งหมด 3 กล่อง เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปช่วยสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันเลยนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ เราใช้รอยขีดบันทึกข้อมูล แล้วนำข้อมูลมาแสดงเป็นแผนภูมิรูปภาพ โดยใช้รูปภาพ1รูป แทนรอยขีด1ขีด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมทุกคนเลยค่ะ เด็กๆสามารถอ่านแผนภูมิรูปภาพ ได้โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับครูเบียร์กันแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำกันทั้งหมด3หน้า โดยหน้าแรกที่เราจะทำนั่นก็คือหน้า 165 ค่ะเด็กๆมาดูกับครูเบียร์เลยนะคะ แบบฝึกหัดที่ 6.3 รอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ ข้อที่1นะคะ เขาบอกว่าครูเตรียมของขวัญปีใหม่ให้นักเรียนคนละ1กล่อง แต่ละคนได้รับของขวัญดังนี้ มีกระปุกออมสิน 5 คน ได้รับไป 5 คน ตุ๊กตาหมี 3 คน เครื่องบินของเล่น 3 คน และก็ลูกบอล 6 คนนะคะ จากรอยขีดนี้ที่ครูขวัญสอนให้เรารู้จักแล้ว เราก็สามารถเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ จากรอยขีดกระปุกออมสิน 5 ใช่ไหมคะ โดยแผนภูมิรูปภาพนี้กำหนดให้ 1 ยิ้ม แทนจำนวนนักเรียน 1 คนนั่นเอง กระปุกออมสิน 5 ขีด เราก็สามารถวาดได้ทั้งหมด 5 ยิ้มเลย ต่อไปตุ๊กตาหมี 3 ขีด ก็ 3 ยิ้มก็คือ 3 คนนั่นเองนะคะ เครื่องบินของเล่นล่ะคะเด็กๆ ก็ 3 ยิ้ม 3 คนเหมือนกัน และก็ลูกบอลก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 6 ขีดก็คือ 6 คน เราก็ต้องวาด 6 ยิ้ม เพราะว่ามัน 1 ยิ้มแทน 1 คนนั่นเองค่ะ และเรามาหาคำตอบกัน 1.1 เขาถามว่ามีนักเรียนได้ตุ๊กตาหมีกี่คน เราก็สามารถดูแผนภูมิรูปภาพนี้ได้เลย นั่นก็คือ มันวาด 3 ยิ้ม แล้วเขาบอกว่ากำหนดให้ 1 ยิ้มแทน 1 คน 3 ยิ้มก็เท่ากับกี่คนคะ เติมคำตอบกันเองเลย และ 1.2 เขาบอกว่า ถ้าครูเตรียมของขวัญให้ครบจำนวนนักเรียน แต่มีของขวัญเหลืออยู่ 3 กล่อง แสดงว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมดกี่คน ค่อยๆอ่านแล้วค่อยๆพิจารณานะ ดูจากรอยขีดทั้งหมด แล้วเขาบอกว่ามันเหลืออีก 3 ด้วยนะ แสดงว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมดกี่คนไปหาคำตอบกันเองเลยค่ะ และหน้าต่อไปที่เราจะทำกันในวันนี้นั่นก็คือหน้า 166 ค่ะ ข้อที่ 2 เขาให้เราทำอะไรนะ เขาบอกว่าครูติดแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนของเล่นในห้องเรียนไว้ดังนี้เด็กๆก็จะมีรถบรรทุก มีเครื่องบิน มีเรือใบ แล้วก็มีรถยนต์ใช่ไหมคะ เรามาดูแผนภูมิรูปภาพนี้เขากำหนดให้ 1 รูปวงกลมแทนจำนวนของเล่น 1 ชิ้นนั่นเอง มาดู เขาให้เราตอบคำถามจากแผนภูมินี้ 2.1 เขาถามว่ามีรูปนี้คือเครื่องบินใช่ไหมคะ มีเครื่องบินจำนวนกี่ชิ้น เด็กๆก็สามารถไปนับจำนวนเครื่องบินได้เลย เพราะ 1 รูปแทน 1 ชิ้นนั่นเอง ช่วยกันนับค่ะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 นั่นเองง่ายมาก 2.2 เขาถามว่ามีเรือใบมากกว่ารถยนต์อยู่เท่าไหร่ เด็กๆดูจากแผนภูมิรูปภาพนี้แล้วตอบเองนะ 2.3 เขาถามว่าของเล่นที่มากที่สุดกับของเล่นที่น้อยที่สุด ต่างกันอยู่กี่ชิ้น เรามาดูของเล่นอะไรที่มากที่สุดนะเด็กๆ จากแผนภูมิ อ๋อ เรือใบนั่นเอง แล้วของเล่นน้อยที่สุดล่ะคะ รถยนต์เด็กๆก็ดูความต่างของมัน ว่ามันต่างกันอยู่กี่ชิ้นนั่นเอง 2.4 ถ้ารถบรรทุกหายไป 2 ชิ้น จะเหลือรถบรรทุกอยู่กี่ชิ้น ถ้ามันหายไป 2 ชิ้นแล้ว เด็กๆก็ลบออกไป 2 เลยค่ะ ก็จะได้คำตอบแล้ว 2.5 หลังเลิกเรียนหัวหน้าห้อง นับจำนวนของเล่นที่เหลืออยู่ได้ดังนี้ ตอนนี้มีรถบรรทุกเหลืออยู่ 3 ขีด เครื่องบินเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 เรือใบล่ะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็รถยนต์อีก 1 เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนของเล่นที่หายไปในช่องว่าง เด็กๆก็ดูจากแผนภูมินี้ว่ามีเท่าไหร่ และดูจากขีดที่เหลือที่หัวหน้าเขานับเหลืออยู่ตอนนี้ เปรียบเทียบกัน แล้วก็หาคำตอบของของเล่นแต่ละชิ้นได้เลยค่ะ หากันเองนะคะ ดูดีๆก่อนนะเด็กๆ เดี๋ยวคำตอบจะผิดนะ หน้าต่อไปหน้าสุดท้ายของวันนี้แล้ว นั่นก็คือหน้า 167 ค่ะ ข้อ 3 ปอน ปอ และปัง เล่นเกมตอบปัญหา หากใครตอบถูกก่อนจะได้รับดาวเป็นรางวัลข้อละ1ดวงนะ จากโจทย์เขาบอกว่าให้เขียนรอยขีดนะเด็กๆ หรือเติมตัวเลขแสดงจำนวนดาวในช่องว่าง ปอนอ่านได้เท่าไหร่นะเด็กๆ 1 2 3 4 และขีดที่5จะขีดแบบนี้เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านใช่ไหมคะ ปอนมี5เด็กๆก็เติมจำนวนได้เลย ปังเขาบอกว่าปังเนี่ยได้ดาวทั้งหมด10ดวง แต่ขีดยังไม่ครบ เด็กๆช่วยขีดให้น้องปังด้วยนะคะ ให้ครบ10เลย ปอก็จากตารางนี้บอกว่าปอได้4ดวง แต่ปอยังขีดรอยขีดยังไม่ครบ เด็กๆก็ขีดให้น้องปอด้วยนะคะและเขาบอกว่าระบายสีรูปดวงดาว แสดงจำนวนดาวของปอน ปอ และปัง ในแผนภูมิรูปภาพจำนวนดาวที่แต่ละคนได้ โดยด้านล่างเด็กๆเห็นไหมคะ ในการอ่านแผนภูมิ เราจะต้องดูด้านล่างว่าเขากำหนดให้รูปภาพดาวหนึ่งดวงเนี่ยแสดงจำนวนดาวเท่าไหร่นะคะอย่างในข้อนี้นะคะ เขากำหนดให้รูปดาวหนึ่งดวง แทนจำนวนดาวหนึ่งดวงนั่นเองเด็กๆก็ดูจากรอยขีดด้านบน ว่าเพื่อนๆทั้ง3คนเนี่ยเขาได้เท่าไหร่ เด็กๆก็มาระบายจำนวนดวงดาวให้ครบเลยค่ะ อย่างเช่น ปอนได้5ดวงใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาระบายให้ครบ 1 2 3 4 5 นั่นเอง ได้รอยขีดเท่าไหร่ก็มาระบายดวงดาวเท่านั้นเลยนะคะ ส่วนด้านล่างเขาให้เติมคำตอบ เด็กๆก็ ระบายจนครบแล้วก็จะสามารถหาคำตอบได้เลย ค่อยๆอ่านไปทีละข้อ และก็ตอบคำถามกันให้ครบเลยค่ะ วันนี้มีการบ้านทั้งหมด 3 หน้านะคะเด็กๆ นั่นก็คือหน้า 165 166 และ 167 ค่ะ ตั้งใจทำกันให้ครบนะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมเลยสำหรับวันนี้ครูเบลขอให้เด็กๆสู้ๆในการทำการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ